เอิงอะเอิงอะเอิงอะเงย เอิงอะเอิงอะเอิงอะเงย วันนี้จะมาร้องเพลงฉ่อยอาจจะร้องไม่ค่อยบ่อยแล้วก็ร้องได้ สวัสดีครับ ชื่อเด็ดนะครับเจเด็ดวานิโชเป็นตัวแทนจากภาคอีสานนะครับอุดรธานีครับผม
แล้วทำไมถึงเลือกเปิดเลือกเพลงฉ่อยมาอย่างแรกเลยปั้งขึ้นมาเลย
เมื่อวานผมได้ฟังสัมภาษณ์ของพี่โน้ตในคลื่นคลื่นหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
เขาเขาพูดถึงณนงณนงอ่า
อ๋อ ค่ะยวงน
อ่าสามนะอ่านั่นแหละนะฮะซึ่งเป็นเป็นเป็นคนที่ผมชื่นชอบพอดีผมดูชอยบ่อยมากก็เลยเอ๊ะ
โยงโยงนงพวง ค่ะ อืม
ไหนๆก็ดูบ่อยแล้วเอาสักนิดนึง จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน
ผมยังไม่ชอบเรื่องการแสดงทั้งหมดเลย นะ ผมว่ามันยังไม่ใช่ตลก คุณน่าจะมีการเอาไปพัฒนาน่าจะดี วันนี้เราถึงได้มีโอกาสเอาคุณไปพัฒนาในกรุงเทพแสดงความยินดีด้วย
ยังไงฝากชาวอุดรแล้วก็ขอนแก่นส่งแรงใจแรงเชียร์คนอีสานด้วยนะครับเชียร์ผมด้วยให้เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับให้ชนะในรอบ final แล้วก็อย่าลืมถ้าชนะเข้าไปโหวตผมด้วยแล้วกันนะครับ